ผมแตงอีซูซุอยุธยานะครับวันนี้ก็เลิกดีครับผมวันที่ 7 มีนาคมนะครับช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวเรามาส่งมอบให้รถให้ลูกค้ากันนะครับผมวันนี้ก็เดี๋ยวมาทำความรู้จักกับลูกค้าครับผมสวัสดีครับ ชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ชื่อเคครับสิทธิเกิดแก้วอยู่เสนาครับ
อยู่เสนานะแล้วเคทำอาชีพอะไรมาเนี้ยซื้อรถ
ทำอาชีพค้าขายครับแผงลอยตามตลาดนัดครับ
ค้าขาย ตลาดนัดเนอะก็ขายอะไรเราขายอะไร
ขายกุ้งครับ
ขายกุ้งอยู่ที่ไหน
อยู่ที่แถวเสนาครับ
เสนานะโอเคแล้วก็วันนี้มารับรถรุ่นอะไรครับ
ISUZU ไฮแลนเดอร์ LDA
LDA เนอะเป็นยกสูง Highlander เกียร์ธรรมดา LDA ก็จัดแม็กซิ่งเรียบร้อย
ครับ
อุปกรณ์ครบถ้วนดี
ครบถ้วนครับ
ได้ครับผมก็ ก่อนเคกลับบ้านพี่อยากให้เคฝากอะไรให้เพื่อนๆทางบ้านนิดนึงเผื่อมีใครสนใจแนะนำมาซื้อกับพี่หน่อย
ก็ ISUZU ที่นี่ออกได้จริงครับไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ออกได้ครับ
โอ้สุดยอดเลยครับผมแล้วซื้อกับเซลล์ชื่ออะไร
พี่แตงครับ
<laughs> โอเคครับผมก็ก่อนกลับก็ไงก็ขอให้เคและครอบครัวนะคุณสุภัตตาด้วยก็เจ้าของรถนะครับร่ำรวยเฮงๆนะแล้วก็มีความสุขการใช้รถ ISUZU นะครับผมขอบคุณมากครับแล้วก็ก่อนไปนะครับผมก็ไงฝากแตง ISUZU อยุธยาไว้หนึ่งตัวเลือกนะครับในการซื้อรถป้ายแดง ISUZU นะครับผมก็สนใจก็ติดต่อผมมาได้เลยครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ